สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจันนิสาเจสุข ชื่อเล่นชื่อเบลนะคะ อายุ สิบแปด ปีค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามบริหารธุรกิจนนทบุรี เอส แบค ค่ะ เรียนสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนีรชาถุงเงิน ชื่อเล่นเปียโนค่ะ เรียนอยู่ที่ เอส แบค ค่ะ อายุ สิบเจ็ด ค่ะ ปวชสามค่ะ
ประมาณอายุ สิบหก ค่ะ ก็เตะเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนช่วงนั้นมีโอกาสได้แบบมาแข่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นแข่งให้สาวใหญ่อารีนาค่ะ ก็ชอบด้วยค่ะส่วนหนึ่ง แล้วก็รู้สึกว่าเล่นมันแล้วเหมือนได้ออกกำลังกายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยชอบ
ตอนนั้นอยู่ปวชหนึ่งค่ะ สิบหก เห็นเพื่อนลงสตอรี่ว่าแบบว่ามีใครอยากไปเล่นฟุตซอลไหม คือหนูอะค่ะ อยากเล่นมานานแล้วแต่หนูไม่ได้มีโอกาสได้เล่นนะคะ แต่คือตอนนั้นมีโอกาสพอดีก็เลยไปกับเพื่อน ก็เลยเล่นแล้วแบบว่าสนุกก็เลยได้เล่นยาวเลยค่ะ มีค่ะของหนูอะค่ะจะเป็นเรื่องความเร็ว เพราะหนูจะแบบว่าวิ่งไม่ได้ไม่เร็วเท่าไหร่ประมาณเนี้ย
ก็หนูเป็นคนที่แบบขี้เกียจวิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขี้เกียจวิ่ง แล้วก็เป็นคนที่แบบแย่งบอลไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันนั้นคือแบบหนูก็เหมือนวิ่ง เหมือนหนูก็แบบอารมณ์แบบคือเขิมอะไรก็ไม่รู้ หนูก็วิ่งแบบวิ่งแล้วหนูก็ตัดบอลได้ แล้ววันนั้นหนูก็ได้ประตูไปลูกหนึ่งอะค่ะ แมตช์นั้นทีมหนูก็ชนะอะค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจ ธนพลค่ะ มณีเพชร หนูชอบพี่เขามากเลยค่ะ เขาเล่นเก่งมาก เขาก็หล่อด้วย
เป็นพี่ไหมชนิการแดงดาค่ะ หนูก็ไม่ได้คาดหวังอะไรนะคะ แบบว่าหนูเล่นแล้วหนูรู้สึกแบบมีความสุขกับมัน หนูก็เล่นแบบเชิงว่าออกกำลังกายอะค่ะ แต่ถ้าถามว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาก็รับไหมก็รับค่ะ ก็จะพัฒนาตัวเองให้เต็มที่
ตอนแรกก็คิดนะคะว่าแบบติดทีมชาติอะไรเงี้ยค่ะ ถ้ามีโอกาสที่เขาเปิดคัดหนูก็มีโอกาสก็จะไปอยู่แล้ว แต่ว่าหนูว่าจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าไปถึงหนูก็ไปค่ะ
หนูใส่ หนูแบบใส่แล้วรู้สึกแบบมันสบายเท้าอะค่ะ หนูก็เลยชอบเป็นความชอบส่วนตัวมากกว่า
ชอบค่ะ มันใส่นิ่มแล้วก็ใส่สบาย คือแบบใส่แปรคือแบบหนูชิลเลยอะค่ะ นิ่ม มันใส่แล้วนิ่ม หนูชอบ เบลอยากจะฝากให้น้องๆผู้หญิงทุกคนนะคะที่สนใจการเล่นฟุตซอลเนี่ยคือมันมันเป็นอะไรที่มันไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายนะคะแต่ว่า มันสามารถทำให้เราเหมือนออกกำลังกายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ ถ้ามีใครสนใจนะคะก็ลองดูนะคะ
ก็สำหรับใครที่คิดว่าแบบว่าไม่กล้าไม่คิดจะเริ่มทำนะคะ ก็อยากจะให้เริ่มทำเพราะว่าแค่คิดจะทำก็แบบโคตรเท่แล้วอะ
ก็ติดตามได้ ไอ จี ก็ได้ค่ะ มีอยู่ underscore underscore b e l l หนึ่งสองศูนย์ห้านะคะ แล้วก็ Facebook จนิสาจีสุขภาษาอังกฤษนะคะ
ถ้าเป็น Facebook ก็นีรชาถุงเงินแล้วกันค่ะ